สารไอโอดีนคืออะไร สารไอโอดีนคือธาตุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีความจำเป็นต่อร่างกาย เป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างฮอร์โมนไทรอกซิน ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโตของสมอง ระบบประสาทและเนื้อเยื่อ ส่งผลต่อระดับสติปัญญา พบมากในอาหารทะเล เช่น ปลาหอย กุ้งปู สาหร่าย เป็นต้น พบในผลิตภัณฑ์ที่เสริมสารไอโอดีน เช่น ไข่ เกลือ ซอสซีอิ๊ว น้ำปลา เป็นต้น ในหนึ่งวันต้องได้รับไอโอดีนเท่าไหร่ จึงเพียงพอ เด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี เก้าสิบ ไมโครกรัม เด็กอายุ หกถึงสิบสอง ปี หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมโครกรัม วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครกรัม หญิงตั้งครรภ์ หรือให้นมบุตร สองร้อยห้าสิบ ไมโครกรัม
จะเป็นอย่างไรหากขาดสารไอโอดีน ทารกในครรภ์แท้งหรือตายตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ปัญญาอ่อนอย่างถาวร โรคเอ๋อ เชาวน์ปัญญาลดลง ทารกแรกเกิด คอพอก เชาวน์ปัญญาลดลง สูญเสียการได้ยิน เด็กเล็ก เด็กวัยเรียน คอพอก ตัวเตี้ย แคระแกร็น สติปัญญาพัฒนาเชื่องช้า ผู้ใหญ่ คอพอก อ่อนเพลีย เกียจคร้าน เชื่องช้า ง่วงซึม ตัวอย่างเมนูอาหารเสริมไอโอดีน แกงจืดเต้าหู้สาหร่าย ไข่ตุ๋นใส่กุ้ง ต้มยำปลาทูสด ต้มยำทะเลรวมมิตร พิชิตโรคขาดสารไอโอดีนด้วยการกินอาหารทะเลหรือใช้เกลือ น้ำปลา ซอส ซีอิ๊ว ที่เสริมไอโอดีน กินเค็มพอดี ต้องมีไอโอดีน